เราตื่นแล้วจริงหรือ หรือแค่ฝันว่าเราตื่น คุณเคยรู้สึกไหม ว่าคุณตื่นแล้ว แต่ลึกๆในใจ ยังรู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างที่ยังไม่เปิดเผย คุณเคยถามตัวเองไหม ว่าการตื่นรู้จริงๆ หมายถึงอะไร วันนี้เราจะมาคุยกันถึงคำถามที่ลึกซึ้งแต่สำคัญ คำถามที่อาจเปลี่ยนวิธีที่คุณมองตัวเองและชีวิตไปตลอดกาล ตื่นที่แท้จริงคืออะไร การตื่นรู้ไม่ใช่ทฤษฎี แต่คือการมองเห็นตามจริง ในเส้นทางจิตวิญญาณ เรามักได้ยินคำว่า awakening การตื่นรู้ แต่หลายครั้งมันถูกเข้าใจผิด ไปว่าเป็นการเรียนรู้ทฤษฎีเยอะๆ การอ่านหนังสือ การเข้าคอร์ส หรือการฟังคำสอนมากมาย แต่จริงๆแล้ว การตื่นไม่ใช่สิ่งที่เราจะเรียนจากหนังสือเล่มใด ไม่ใช่สิ่งที่อาจารย์คนไหนจะมอบให้เรา แต่คือการตื่นขึ้นมาจากความหลงผิด ในสิ่งที่เราเคยเชื่อว่าเป็นความจริง มันเหมือนกับเรื่องราวของปลาในน้ำที่เราเคยได้ยิน ปลาตัวหนึ่ง ว่ายอยู่ในน้ำมาตลอดชีวิต มันไม่เคยรู้ด้วยซ้ำว่ามีน้ำอยู่รอบตัว เพราะมันอยู่กับน้ำมาตั้งแต่เกิด น้ำคือความจริงของมัน แต่ถ้าวันหนึ่งมีใครพามันออกมานอกน้ำ มันถึงจะเห็นว่า อ๋อ นี่คือน้ำ เราเองก็เหมือนกันค่ะ เราเกิดมาในระบบความเชื่อ ในวัฒนธรรม ค่านิยม ความคาดหวังของครอบครัว ของสังคม ของศาสนา เราโตมากับคำว่า ต้องเป็นเด็กดี ต้องเรียนเก่ง ต้องหางานดีๆ ต้องมีครอบครัว วันแล้ววันเล่า เราทำตามสิ่งเหล่านี้ โดยเชื่อว่านั่นคือตัวเรา แต่ถ้าวันหนึ่งคุณหยุด แล้วถามตัวเองว่า ถ้าไม่มีทั้งหมดนี้ ฉันคือใคร ถ้าไม่ต้องเป็นลูกที่ดี เป็นแม่ที่ดี เป็นพนักงานที่ดี ฉันคือใคร คำถามนี้คือจุดเริ่มต้นของการตื่นค่ะ ตัวอย่างของการเริ่มตื่นในชีวิตจริง ตัวอย่างเล็กๆที่หลายคนอาจเคยเจอ เช่น คนที่ทำงานเก่งมาตลอด อยู่ดีๆ รู้สึกว่างเปล่า แม้ได้เลื่อนตำแหน่ง คนที่แต่งงานมีครอบครัวสมบูรณ์ แต่ลึกๆ รู้สึกเหมือนชีวิตนี้ยังไม่ใช่ คนที่เคยหลงใหลชื่อเสียง ความสำเร็จ แต่พอได้มากลับไม่รู้สึกเติมเต็ม เสียงในใจเริ่มดังขึ้นเบาๆ แล้วฉันเกิดมาทำไม ชีวิตฉันมีความหมายมากกว่าแค่นี้ไหม หลายครั้งเสียงนี้ถูกกลบด้วยงาน ด้วยความยุ่ง ด้วยความกลัว แต่สำหรับบางคน เสียงนี้กลับดังขึ้นเรื่อยๆ จนไม่อาจเมินเฉยได้อีก นั่นแหละค่ะ คือสัญญาณของการเริ่มตื่น การตื่นไม่ใช่การได้คำตอบ แต่คือการมองเห็นคำถาม หลายคนเข้าใจผิดคิดว่า ตื่นคือต้องมีคำตอบทุกอย่าง แต่จริงๆแล้ว การตื่นคือการกล้าตั้งคำถามต่อสิ่งที่เราเคยเชื่อ โดยไม่กลัวคำตอบที่ยังมาไม่ถึง มันคือการเริ่มเห็นโลกตามที่เป็น ไม่ใช่ตามที่ถูกสอนมา การเห็นว่า ความสุขที่เราถูกสอนให้วิ่งหา บางทีมันอยู่ตรงนี้แล้ว ความสำเร็จที่เราบอกให้ต้องได้ มันอาจไม่ใช่คำตอบของเรา การตื่นคือการถอดแว่นที่เราใส่มาทั้งชีวิตออกทีละเลน แล้วมองโลกโดยไม่ต้องรีบตีความ ไม่ต้องรีบตัดสิน หรือจริงๆแล้ว เรายังอยู่ในฝันอีกชั้น เคยสงสัยไหมคะ เวลาที่เราคิดว่าเราตื่นแล้ว จริงๆแล้วเราอาจจะยังไม่ตื่นจริง บางทีสิ่งที่เราคิดว่าเป็นการตื่น อาจเป็นเพียงฝันที่ลึกกว่าเดิม แล้วการตื่นมันจบตรงไหน หรือจริงๆไม่มีคำว่าจบเลย ตื่นรู้ไม่ใช่จุดจบ แต่มันคือจุดเริ่มต้น หลายคนที่เดินบนเส้นทางจิตวิญญาณคงเคยรู้สึกแบบนี้ ฉันอ่านหนังสือธรรมะแล้ว ฉันฝึกสมาธิแล้ว ฉันรู้จักกฎแห่งจักรวาลแล้ว ฉันเข้าใจเรื่องอัตตาแล้ว แล้วเราก็บอกตัวเองว่า ฉันตื่นแล้ว แต่ในความเป็นจริง การตื่นไม่ใช่ใบปริญญา ไม่ใช่จุดหมาย ไม่ใช่ใบรับรอง เพราะทุกครั้งที่เราคิดว่า ฉันเข้าใจแล้ว ความเข้าใจนั้นอาจเป็นเพียงชั้นใหม่ของความฝันที่ลึกกว่าเดิม เหมือนที่ปราชญ์ท่านหนึ่งท่านเคยกล่าวไว้ค่ะ เมื่อเราตื่นจากความฝัน เราอาจตื่นเข้าสู่ความฝันที่ลึกกว่าเดิม มันหมายความว่าอย่างไร ลองคิดดูนะคะ จากฝันของโลกวัตถุ สู่ฝันของอัตตาทางจิตวิญญาณ ในตอนแรกเราตื่นจากฝันของโลกวัตถุ เราเริ่มเห็นว่าเงินชื่อเสียงความสำเร็จไม่ใช่ทุกอย่างของชีวิต แต่หลายครั้งเรากลับเข้าไปติดกับดักใหม่โดยไม่รู้ตัว นั่นคือกับดักของอัตตาทางจิตวิญญาณ คิดว่าฉันดีกว่าคนอื่นเพราะฉันตื่นแล้ว คิดว่าฉันเหนือกว่าเพราะฉันเข้าใจความจริง หรือเริ่มตัดสินคนอื่นว่ายังไม่ตื่น ว่ายังไม่รู้ ว่ายังอยู่ในความไม่รู้ ในขณะที่เราคิดว่าเราตื่น แต่จริงๆแล้ว เราเพียงแค่ย้ายจากฝันหนึ่งไปสู่อีกฝันหนึ่งที่ซับซ้อนและละเอียดกว่าเดิม ฝันจากการยึดติดว่าฉันรู้แล้ว ฉันเข้าใจแล้ว มันคืออัตตาที่แอบแฝงภายใต้ชื่อของจิตวิญญาณ การตื่นไม่ใช่การปีนขึ้นไปที่สูง แต่คือการถอดทุกอย่างออก หลายคนเข้าใจว่าการตื่นคือการปีนบันไดขึ้นไปสูงขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ สูงขึ้น สูงขึ้น จนเหมือนอยู่เหนือทุกคน แต่ในความจริง การตื่นไม่ใช่การขึ้นไปสูงกว่าใคร แต่คือการถอดบทบาท ถอดตัวตน ถอดความเชื่อ จนไม่เหลืออะไรที่ต้องเป็นอีกต่อไป คือการกลับมาว่างเปล่า เหมือนเด็กเล็กๆ ที่ยังไม่เคยถูกอะไรเขียนลงบนกระดานชีวิต กลับมาสู่ความจริงในแต่ละขณะโดยที่ไม่ต้องตีความ ไม่ต้องปกป้อง ไม่ต้องเอาชนะ ตัวอย่างง่ายๆคือ เมื่อมีใครตำหนิเรา คนที่ยังฝันอยู่อาจโต้ทันทีหรือเถียงกลับ หรือเก็บไปคิดน้อยใจ แต่คนที่ตื่นจะรับรู้ความรู้สึกนั้น โดยไม่ถูกดึงไปกับมัน ไม่ใช่ว่าไม่รู้สึก แต่รู้และปล่อยได้ ตื่นทีละชั้นเหมือนการลอกเปลือกหอมหัวใหญ่ เวลาที่พูดถึงการตื่น หลายคนคิดว่าเป็นจุดสุดยอด เป็น enlightenment แต่จริงๆแล้วมันเหมือนกับการลอกเปลือกหอมใหญ่ค่ะ ออกทีละชั้น ทีละชั้น ทุกครั้งที่เราคิดว่า โอเค ชั้นนี้คือความจริงแล้ว ไม่นานเราก็จะกลับมาพบว่ายังมีอีกชั้นที่เรามองไม่เห็น และการลอกแต่ละชั้นไม่ได้มาพร้อมกับความสะดวกสบายเสมอไป บางครั้งมันมาพร้อมกับน้ำตา ความเจ็บปวด ความสูญเสีย ความสับสน แต่ในทุกการลอกออก เราเข้าใกล้ความจริงมากขึ้น ความจริงที่ไม่มีคำพูด ไม่มีนิยาม ไม่มีใครอธิบายได้ แต่เราจะรู้ด้วยหัวใจ แล้วเราจะรู้ได้อย่างไรว่าตื่นแล้วจริงๆ การตื่นไม่มีใบรับรอง ไม่มีใครการันตีให้เราได้ ในโลกนี้เราคุ้นเคยกับระบบการรับรอง เรียนจบได้ปริญญา สอบผ่านได้ใบประกาศ ทำงานเก่งได้โปรโมท แต่ในเส้นทางจิตวิญญาณไม่มีสิ่งเหล่านี้ค่ะ ไม่มีใครมาบอกคุณว่าคุณถึงแล้ว เพราะการตื่นเป็นประสบการณ์ภายในที่ไม่มีใครวัดให้คุณได้ เหมือนเวลาที่เราถามคนอื่นว่า ฉันรักเขาพอหรือยัง ฉันให้อภัยได้หรือยัง คำตอบจริงๆไม่ได้อยู่ที่ใคร แต่มันอยู่ที่ความรู้สึกข้างในของเราเอง คุณจะรู้ได้จากความเงียบที่เริ่มเกิดขึ้นในใจ แล้วเราจะรู้ได้อย่างไรล่ะว่าตื่นแล้วจริงๆ คำตอบคือ คุณจะรู้เอง จากความเงียบที่เกิดขึ้นข้างใน มันไม่ใช่ความเงียบของสถานที่ ไม่ใช่การอยู่คนเดียวเงียบๆ แต่เป็นความเงียบในใจที่เกิดขึ้นแม้ในความวุ่นวาย คุณลองนึกภาพดูนะคะ ถ้าวันหนึ่ง คุณอยู่ในวงสนทนาที่ทุกคนเถียงกันเสียงดัง แต่ในใจคุณกลับรู้สึกสงบ คุณไม่อยากเอาชนะ ไม่อยากเถียงกลับ นั่นแหละค่ะ คือความเงียบที่เริ่มต้นขึ้น คุณไม่ต้องเอาชนะใคร ไม่ต้องพิสูจน์อะไร ไม่ต้องหาคำตอบให้ทุกเรื่อง ไม่ต้องพยายามเป็นใครตามที่โลกหวัง แค่ยอมให้ทุกอย่างเป็นไป โดยที่ไม่ต้องบังคับอะไรเลย ตัวอย่างนะคะ เมื่อความเงียบเกิดขึ้นในใจ ขอยกตัวอย่างแบบง่ายๆแบบนี้แล้วกันนะคะว่า เมื่อก่อน เวลาที่มีใครพูดถึงเราในทางไม่ดี เราก็จะรู้สึกโกรธ น้อยใจ เสียใจ พยายามอธิบายพิสูจน์ว่าฉันไม่ได้เป็นแบบนั้น แต่วันหนึ่งเมื่อได้ยินคำพูดแบบเดิม คุณแค่ยิ้มเบาๆ แล้วใจคุณสงบ ไม่มีความอยากตอบโต้ ไม่มีความอยากอธิบาย ไม่มีความอยากให้เขาเข้าใจ คุณแค่ปล่อยให้เขาคิดไป แล้วคุณหันกลับมาเดินต่อในเส้นทางของคุณเอง ความรู้สึกแบบนี้ค่ะ ไม่ได้มาจากการฝืน ไม่ได้มาจากการเก็บกด แต่มาจากความเข้าใจลึกๆว่าทุกอย่างเป็นไปตามเหตุและปัจจัย การตื่นไม่ใช่การได้คำตอบ แต่คือการไม่ต้องไปหาคำตอบอีกต่อไป หลายคนคิดว่าการตื่นคือการเข้าใจทุกอย่าง แต่จริงๆแล้ว การตื่นคือการไม่ต้องหาคำตอบให้กับทุกอย่างอีกต่อไป เหมือนที่พระท่านหนึ่งเคยกล่าวไว้ค่ะว่า ตื่นคือการรู้ตามความเป็นจริง ว่าทุกอย่างเกิดขึ้นเองและดับไปเอง คุณไม่ต้องไปบังคับควบคุม ไม่ต้องพยายามจับทุกอย่างให้แน่น แต่ปล่อยให้ทุกอย่างเกิดขึ้น ดำรงอยู่ และดับไป เหมือนคลื่นในทะเลที่ซัดมาแล้วหายไป ซัดมาแล้วหายไป และคุณเองก็คือผู้ที่ดูอยู่เงียบๆบนฝั่ง ไม่ต้องวิ่งลงไปในคลื่นนั้นอีกต่อไป แล้วเราควรจะทำอย่างไรต่อไปดี การตื่นไม่ใช่จุดหมาย แต่คือการใช้ชีวิตแต่ละวันอย่างมีสติและเมตตา คุณลองหมั่นกลับมาเช็คตัวเอง ลองถามตัวเองเบาๆดูนะคะว่า วันนี้ฉันกำลังวิ่งตามอะไร วันนี้ฉันกำลังพยายามเป็นใคร เพื่อใคร วันนี้ฉันฟังเสียงหัวใจตัวเอง หรือเสียงของโลกภายนอก มันหยุด มันฟัง มันสงบ เพราะความเงียบข้างในจะพาเรากลับบ้าน สรุปนะคะ การตื่นคือการกลับมาอยู่กับปัจจุบัน การตื่นไม่ใช่การหนีโลก ไม่ใช่การแยกตัวออกจากผู้คน แต่คือการกลับมาอยู่เต็มที่ในโลกนี้ โดยไม่หลงไปกับมัน อยู่กับความสุขโดยไม่ติด อยู่กับความทุกข์โดยไม่ทุกข์เพิ่ม อยู่กับความไม่แน่นอน โดยไม่ต้องพยายามควบคุม ตื่นคือการเห็นโดยไม่ต้องเป็นอะไรเพิ่มเลย คุณตื่นแล้วจริงหรือ หรือคุณแค่ฝันว่าคุณตื่น ถ้าคุณยังตั้งคำถามอยู่ ถ้าคุณยังสงสัยอยู่ ถ้าคุณยังค้นหาอยู่ คุณกำลังอยู่บนเส้นทางนั้นแล้วค่ะ ขอให้การตื่นรู้ของคุณนำพาคุณไปสู่ความสงบลึกๆในหัวใจนะคะ หากเนื้อหานี้ช่วยปลุกอะไรบางอย่างในใจคุณ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และแบ่งปันให้กับคนที่คุณรัก เพื่อที่เราจะได้เติบโตไปด้วยกันบนเส้นทางแห่งแสงและความจริงค่ะ แล้วพบกันใหม่ในตอนถัดไปนะคะ ขอบคุณที่เดินทางภายในไปด้วยกันในวันนี้ สวัสดีค่ะ